เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ดูเลย
สวัสดีค่ะอยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เรามากินมาม่าเผ็ดกันนะ
ว้ายขอลูกขอโทษค่ะลูก เออไม่เป็นไรนั่งได้
ค่ะ นี่เรามีมาม่าเผ็ดนะคะ
โอ้โหบ้านเรากินได้ไหมเนี่ย
อ้าวทำไงดีอะดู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 คนอยากกินดู
โอ้มันเผ็ดเหรอ มันเผ็ดใช่ไหม
ดูคนอยากกิน
ถ้าคุณไม่มาเอง
อย่าเพิ่งฉีกลูก
อ่ะแล้วสรุปกินได้ไหมไอรินกินเผ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอโบตันกินได้ไหม
นี่ ได้
ก็ใส่พริกน้อยๆไง
ใส่เยอะๆหน่อยไม่เอา
สามโชว์
อ่า นี่เรามีมาม่าเผ็ดนะคะ ที่แม่อูซื้อมานะคะ
แล้วแต่กินกับออมเล็ตได้ไหมอ่ะอันนี้
ได้ค่ะ เดี๋ยวทำสามห่อเลยกินด้วยกัน แล้วก็มีแม่ครัวนะคะ ของเราแม่พึ่งวันนี้นะคะ นี่แล้วก็มีลุงด้วย
นะดูกับไอดินกินด้วยกันได้ไหมเพราะว่าไอดินกับ
หนูต้องกินช้างน้อย แม่แม่ล้างก่อนนะเนี่ย ล้างอีกนิดนึง เออ เดี๋ยวกินช้างน้อย เดี๋ยวให้ลุงแกะให้นะคะ
มาช้างน้อยอะไรอ่ะ มาแบบนี้มัน
ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ เออ อันนี้ หม้อแบบว่าผ่านศึกมาแบบ บ่อยมากแต่ล้างแล้วนะทุกคนปลอดภัย
ล้างมาจากบ้านแล้ว
ไม่ต้องกลัวนะล้างมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว ใช่ กินไหมใครกินบ้างยกมือ เย้
กินเผ็ดดิ
กินเผ็ด
หนูกับไอรินกินไม่เผ็ด
จริงเหรอ
นั่นแหละแยกเส้น
หนูจะกินใส่หมดเลย
นี่แหละสองห่อ
แต่แยกเส้นแล้วใส่น้ำใส่เครื่องปรุงนิดนึง
แล้วใส่ อ่า ใส่ซอสนิดนึงก็ได้ลูก
ใส่ซอสหมดกับโบตันเหมือนกัน
โน จริงเหรอ โอ้ทำไมเธอโหดจังอะ โหดแบบนี้เลยเหรอ
ใส่ลงไปทั้ง
เอา ของไอริสเอาอันนี้ลูกของไอริสเอาช้างน้อย นี่
กันลมกันลม
นี่กระต้นเอามาให้เลยนะคะ
รอบเยอะมาก
แม่ครัวของเรามีเยอะมาก
อันนี้ให้พี่พี่ก่อน
โอเคใส่มา
นี่ใส่ไปเลยฝาหม้อ
อันนี้เราเลือกมาม่าพร้อมกัน
ช่วยหาตะเกียบให้แบบนี้หน่อยค่ะ
ฝาหม้อ แม่ฝาหม้อ
ก็ค่อยใส่ในชามแล้วก็ค่อยใส่ ใช่
ถูกค่อยมาปลุกฝาอะไรของใครเอา
เดี๋ยวปรุงต่างหาก
ของของเอาฝาข้างบ้านมา
ฝาใครมา เอาฝาใครมา
อาจจะไม่เท่ากันนิดนึงนะคะ
ใครจะออกคะใครจะออกไหม
ใครจะออกใครจะออก
ใครจะออกไปข้างหลังนะคะ
วันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะ ที่ที่ไหนนะคะ มาดาโฮมนะคะ
เอาลูกออก
ราชบุรี
เร็วๆน่าจะที่
โอ้ยหอมแล้วว่าโบตัน เชเบต
ยังไม่ได้กินเลย
ฉันได้กลิ่นหอมแล้วค่ะ เธอเดี๋ยวหมู เดี๋ยวหมูเดี๋ยวมือ
ร้อนนะ
เดี๋ยวหมู
ต้องดูก่อนนะลูกจับ
มันร้อนนะลูกเอาทิชชู่มาจับ
ลุกก่อนลุกก่อน
ไอริสมานั่งนี่ค่ะลูก
กูงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เออ
นี่อย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยว
ข้างๆ
หิว หนูหิว
เพิ่งจับ
ไม่ร้อนเนี่ยร้อนที่ไหน
ไม่ร้อน
ร้อนไหม อ้าว มาม่าเรา
น้ำมันน้อยไปเปล่า
น้ำน้อย
แต่เราว่ามันไม่เอารอมันเย็นก่อน
น้ำน้อยแค่นี้พอแม่หักไปเลย แม่หักกลาง
แม่ไม่ได้หักกลางตั้งแต่แรกไง
เอินทางตรงนะแม่ ไม่เอาแนวขวาง นี่ นี่ เอ้ย ใครอยากต้มมาม่าเองบ้างยกมือ
ตาน
โอ้โห
นั่งรออยู่ข้างหลังนี่แหละ
เออ นั่งรอเป็นกำลังใจแล้วกันเนาะ ดีไหม
เตาใหม่มากค่ะเตาใหม่
เตาใหม่มากทุกคน
เธอดู
ออมเล็ต
เธอดู เอ้า
กินไหมออมเล็ตมาเร็ว
เอ้า
พึ่งแม่มามีไม่ต้องใส่พริกแบบให้โบตันกับออมเล็ตเยอะนะมันเผ็ดมากเธอ
ไม่กินเผ็ดก็ใส่ไป เผ็ดไม่เผ็ดมาก
ครึ่งของครึ่ง
เออครึ่งของครึ่งก็พอ
อันนี้เดี๋ยวต้มแล้วก็ใส่
โน้ตก่อน
แต่ถ้าใส่ไปถ้ามันเผ็ดไม่เผ็ดเราก็ใส่
ใส่ในนี้ของใครของมันแล้วไปปรุงเอาเอง
เออใส่ซอสเหยาะกัน โอเคไหม
ไปปรุงเองโอเค
ไอรีนอยากลองกินเผ็ดไหมลูก ฮะอย่าทำแบบนั้นลูกอย่าทำแบบนั้นค่ะ
ขาติดขาติด
ขาติดโถขาติดเนาะอ้วนจัด แล้วทำหน้าทำตาเป็นอะไรเป็นอะไรต้องทำตาเหลือก
ลีลีกินหรือเปล่า กินไหมมาม่า
แม่โอ๊ค ป้า
ป้าเอา
น่ากลัว
ได้แล้วนี่ได้แล้ว
นี่
โอ้ยมามาช่องตก
ใกล้แล้วนะ เข้ามา
เราไม่ใส่
ใส่ค่ะต้องใส่ค่ะไม่ใส่ไม่ได้ค่ะ
โอเคใส่ก็ใส่ใครจะกิน
ออมเล็ตตัวตันระวังเสื้อเลอะนะ
มันต้องกี่จานมันต้องกี่จานคะตรงนี้มันต้องกี่จานจานน้อยอ่ะ
ของเซ
กินป่ะเออรู้แล้วอ่ะกินไหม
ยังไม่กินนะเดี๋ยวกินมาม่า
อ่ะถือก่อน พอแล้วนะปิดแล้วนะทุกคนเอาอะไรอีกไหม
เอาไม่แค่อันนี้เหรอ
สุกยางแม่
ถูกแล้ว
มันมันต้องมันอ้วนมากเลยนะเส้นอะ
มันต้องนานๆใช่ไหมล่ะ
ใช่มันต้องนานๆเออเอา
ใช่แต่เนี้ยพอแล้ว
ช้างน้อยตั้งแต่ชาติก่อน
ผงมาผงมา เออเอาผงไปกินเล่น
ไหนขอดูหน่อย
ซื้อชาติก่อนเดี๋ยวกินชาตินี้ไม่เป็นไร
ชาตินี้
อ่ะไอดิ
พี่ออมเล็ต
แล้ว
รอรอน้องก่อนน้องกำลัง รอ
หลับรอแหละ
คือคุยกับหุ่นยนต์ให้หน่อย
รอค่ะรอค่ะ
โอ้ มันไม่ใช่หุ่นยนต์
รอก่อนค่ะแง้ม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  ที่บ้านกินบ่อยไหมคะ
เอาอะไรมาพูดว่าหุ่นยนต์นี่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ
ชอบกินไหมคะ ชอบกินมาม่าไหมมาม่ามีรสชาติเป็นไงคะ
อ้อมบอกแล้วไม่ได้เลยตะเกียบ
รสชาติเป็นไงคะ
ไป
หวาน
หวานเลยเหรออ่ะแม่อุลองขอแม่อุชิมหน่อยได้ไหมคะ
ต้องทิ้งเลยตะเกียบแบบนี้
ไหนคะ
วันหลังจะซื้อแบบไอ้นี่เลย้
โอ
ไม่ได้
โห
ใช่ไม่ตะเกียบแล้วก็พลาสติก
เธอ ให้ฉันชิม
โอ้น้ำตาจะไหล
เธอเธออ้อม ลูกเธอให้ฉันชิมมาม่า พี่เจี๊ยบดู
ไม่ถึงเส้นเลย
อ้อม เธอดูเส้นก่อนอ้อมเธอดูเส้นก่อนที่มือฉัน ลูกเธอให้ฉันชิมบอกว่ามันหวานมาก กูก็มาขอจานพ่อเอ็มนะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
แม่อุ๊
คะ
เปิดแอร์มา
พ่อเอ็มนอนเหรอ นี่
อันนี้มันง่ายแล้วด้วยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช้ำ
นี่ไง เดี๋ยวมันเฉา แล้วมีอันอื่นอีกไหมเธอมีหม้อไหม
นี่แม่ว่า แม่ว่าควรจะเอาไปแกว่งน้ำทีเดียวพร้อมกันนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ
ได้ได้ เหมือนของพ่อต้นแหละ
มีครบเนี่ยแจกได้ทั้งบ้านเลยเนี่ย
มีมีพ่อต้นก็เป็นเงี้ย
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำปลา
ของน้าต้นก็เป็นงี้เหมือนกัน
ไป
นี่ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องล้างน้ำหน่อยอ่ะ
ซื้อเหมือนเราเลยอะ
อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างซื้อมาใหม่ เอาน้ำน้ำ
น้ำเปล่าอย่างเดียว
เออล้างน้ำเปล่าลวกๆน้ำร้อนก็ได้ลวกๆ
ยังดี
ลาแล้วลาเลย
ลาแล้วลาเลยเมื่อกี้หัวยัง
ใจเย็นๆนะคะทุกคน
นี่นะคะ ตอนนี้แม่อูกำลังแกะ ซอส
เอาเหล็กออกห่างๆแล้วก็
ซอสอะไรมาเนี่ย
ตังค์นี่เนี่ยทำตังค์กันเป็นแถวเลย
ซูมก็ได้ลูก
ซอส
ใครอ่ะ
ทุกคนเลย
เอาช้อนอีกใบหนึ่งให้ออมเล็ต
ใครบ้างวะ
นี
ค่ะ
่
พี่โยอาจารย์
นี
พี่โย่ไหนพี่ต้นบอกให้จะโอนแล้วเหรอ
เธอกินเผ็ดได้นะ
บอกแล้ว
ได้ค่ะ
บอกตอนไหนวะ
ค่ะ
น้ำน้อยไปไหมเออบอกอาจารย์
แล้วก็บอกครึ่งของครึ่งนะมะ
เนี่ยครึ่งเดียวพอค่ะเพราะว่าสองซองใช่ป่ะ
อาจารย์ นี่ด้วย
ปกติเราใส่ครึ่งหนึ่งนะออมเล็ต
ไม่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 
เย่
แต่มันกระเด็นไป
น่ากินมาก
ของเชอร์เบตต้องรอทีหลังแล้ว ต้มยำนะรอแป๊บนึง
มาลูกว่าใส่เยอะกว่านี้นิดนึงปะนิดนึง
โอ้ยร้อน
ได้ได้ได้
มันขาวไปลูกว่า
อืม
วุ่นวาย อ่ะอย่าลืมใส่ไข่นะ
มามันยุงเยอะ
ฉันบอกยุงเยอะเหรอ
เฮ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าด
รอแป๊บเธอน้ำน้อยปะเอาเหมือนกันนะ
ได้เลยยุงเหรอ
แม่อุ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
มันเป็นน้ำน้ำลูกปล่อยให้มันแห้งไปแป๊บหนึ่งไหม
ออมเล็ตเอาช้อน
เธอ
เราจะกินไหนอะ
เอาทิชชู่มาไว้ตรงคอด้วยค่ะ เดี๋ยวมันเลอะ เนาะกินให้เรียบร้อย
มาเราจะกินไหนอะไม่มีโต๊ะ
นั่งกินกับพื้นได้เลยลูก
ฮะ
เอานั่งยองๆเลย
เก้าอี้ลูกไม่เปื้อนเหรอ
อันนี้ของเฌอเบ็ทของไอริสไอรีนนะคะ
ดีกว่าไหม
ก็จะเป็นประมาณนี้
เอาอะไรกินตรงโต๊ะคู่น่ะแล้วก็กินกับโบตันอะ
ก็นั่งตรงนี้ไงลูก นั่งกินตรงนี้แหละลูก
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไปกินกับพี่ตองไป พี่ตองไปกินกับน้องมันสะสองห่อเลยนะ ออมเล็ตระวังมันกระเด็นนะ ไป ออมเล็ตเอาทิชชู่ไปด้วยค่ะ ทิชชู่หล่นบนตันเก็บไปให้เพื่อนด้วยลูก เนี่ยทิชชู่หล่น กินมาม่าค่ะ นี่นี่ดีกว่าไหม
มีน้ำกินนะผมเนี่ยมีน้ำเย็นกิน
กินได้เหรอ
กินได้กาแฟอะไร
อ๋อเหรอ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ได้กินมาม่าสมใจออมเล็ตแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่องSHERBET FUNNY ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบา
อร่อยมาก
ย
อร่อยสุดๆ
เฌอเบ็ทได้กินยัง รอหน่อยใจเย็นๆค่ะนี่
ใส่น้ำเลยเนาะ
รออีกรอบนึงลูกรออีกรอบนึง
อุ้ยนี่
เป็ดไปจ้ะ
น่ากินมากๆเลยเฌอเบ็ทรอนิดนึงนะคะ บ๊ายบายค่ะ